จูนกับกระแสจักรวาลโดยตรงผ่านจิตใต้สำนึกผ่าน unconsciousness ผ่าน super consciousness ผ่านจิตเหนือสำนึกแล้วก็ผ่านการเชื่อมต่อในระดับของคลื่นสมอง gamma wave ปฏิกิริยาของคลื่นไฟฟ้าที่มันเกิดการ เรียงตัวใหม่ เหมือนการถักทอให้ดวงวิญญาณของเรา ตื่นขึ้นจากความหลับไหลกระบวนการนี้เป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ไม่ใช่ความงมงาย พิสูจน์ได้ และค้นพบความมหัศจรรย์นี้ได้ด้วยตัวคุณเองเข้าไปเป็นสิ่งนั้นและสิ่งนั้นก็จะเป็นคุณเข้าไปเป็นสิ่งนั้นและสิ่งนั้นก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับคุณนี่คือสุดยอดของวิชาจูนจิต วิชา ที่เรากำลังเชื่อมโยงกับสุดยอดพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จไม่ได้ไปเพิ่มความอุดมสมบูรณ์หรือความมั่งคั่งร่ำรวย เท่านั้น แต่มันหมายถึงการค้นพบจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง อย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าคุณจะพิสูจน์ด้วยตัวเอง หวังว่าพวกเราทุกคนจะได้เจอกับผม และตัดสินใจเข้ามาสู่ ช่วงเวลาสำคัญนี้